Bán gì à?
Kẹo
Cái này là cái gì? Kéo
kẹo tơ.
Kéo tơ. À, một cái bao tiền? Hả?
5.000.
5.000 cho tôi một cái.
ครับก็ถามเขาว่าขายอะไรนะครับเขาบอกแก๋วเตอ
Kéo. Ồ, นี่เป็น Kéo.
นะครับแก๋ วเป็นคำเรียก
Ăn thử rồi. Kẹo tơ.
ของเวียดนามเป็นพวก
Kéo tơ.
ขนมหวาน แบบนี้พวก
À đúng.
Kẹo tơ.
ทอฟฟี่พวกอะไรเงี้ย
Tơ.
เนี่ยครับเขาจะดึง
Món ăn ở đâu à?
จากแท่งนะครับ
Món ăn ở đâu?
หนืดคล้ายตัง เม
Này ở miền Tây,
แต่ว่า เดี๋ยว
À, miền Tây.
Tây lên bán.
จะเหนือกว่าไม่ใช่ตังเมธรรมดานะครับเนี่ยที่เขาดึงออกมาก่อนนะครับ แล้วมาดูว่าเขาทำอะไรนะครับ นี่ครับดึงในมือดึงออกมาเป็นเส้นยาวๆนะ
Ăn thử coi vui không?
ฮะ แล้วก็พันนะครับแล้วก็ไปใส่ แป้ง
Để vũ ra tơ chụp cả đẹp lắm.
แล้วก็ทบกัน อีก
Vũ ra sợi chỉ á.
มันจะ double เป็น2เป็น 3 เรื่อยๆนะครับ
Rồi đẹp bánh kẹp đồ sữa đồ.
เป็น2เท่า3เท่า4เท่า5เท่า ก็ กับเส้นนี้ก็ออกมาเป็นฝอยนะครับคล้ายๆหลักการ
À, đẹp. Ừ.
ทำเขาว่าถ้าเมืองจีนก็จะมีหมี่เรียกว่าลาบเมี่ยนนะครับแล้วก็
Dừa.
Dừa, đậu, sữa.
เป็นขนมอย่างหนึ่งขนมเนี่ย
Ừ, đậu dừa.
แต่เขาดึงเป็นเส้นฝอยกว่านี้ที่เมืองจีนดึง
Đậu
Sữa.
เป็นแบบฝอยละเอียดเลยนะครับ
dừa. À, sữa ngọt.
ก็ราดนมข้นนะครับใส่ บนแผ่นแป้งกรอบๆนะครับคล้ายๆข้าวเกรียบ
Kẹp ăn thử hả?
À.
ก็อร่อยดีครับ หวานมีหอม
Cảm ơn, chờ một chút, chờ một chút.
ถั่วแล้วก็หอมมะพร้าวนะฮะ
Chụp
เนี่ยแก๋วเตอนะ ครับ
tiền nè.
ซื้อที่
Anh ơi.
เมืองดาลัทนะครับประเทศเวียดนามนะฮะ
Rồi
ก็ราคา 5,000 ดองนะครับตาม
dở
Kẹo.
dở gì nè,
น้ำงาน
À.
đẹp.
ก็ 5,000 ดองครับผม
À.
Dở gì?
ก็เป็นขนมแปลกอย่างหนึ่งเมืองเราไม่มีนะครับพบกันใหม่ครับกับ
Cảm ơn.
Channel feelthai ใน YouTube ครับ